สวัสดีครับพี่น้อง ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ สมุนไพร พื้นบ้านสมุนไพรที่ดี สมุนไพรที่รักษาได้จริงหายจริงนะครับสำหรับคนที่ เป็นโรค ต่อมลูกหมากโตนะครับสมุนไพรตัวนี้เป็นจริงนะครับรักษาหาย จริงนะครับ เพราะว่า ผม เป็นนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าอาการ ให้ฟังนะครับว่าการเป็นต่อมลูกหมากโต มันเป็นยังไงนะครับ ครับเริ่มต้นผมก็ มันก็นานนะครับยืนฉี่ นานกว่าจะออกเพราะ มันไม่มีลมเบ่งนะครับถ้าคนเป็นต่อมลูกหมากโต มันจะเป็นในลักษณะนี้ ก็ อยู่ๆมาก็ ลง ไข่ นะครับลงลูกอัณฑะปวดลูกอัณฑะแล้วนะครับ ทีนี้ ไม่ปกติแล้วนะครับใช้ชีวิตประจำวันไม่ปกติแล้วคิดมากด้วยเพราะว่า เขาว่าเป็นต่อมลูกหมากโตแล้ว มะเร็งจะตามมามะเร็งต่อมลูกหมากโตจะตามมาเขาว่ากันนะ ผมก็คิดมากนะครับก็ไปหาหมอ เฉพาะทางนะครับ หมอเฉพาะทาง ก็ ตรวจนะครับตรวจ เป็นต่อมลูกหมากโตและอักเสบด้วย นะครับหมอก็ให้ยามากินนะครับ มากินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง มันก็ยังไม่หายปวด นะครับผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่า มีคนเขาพูดกันว่า สมุนไพรตัวนี้เขาเคยต้มกินแล้วเขาหายเขาดีกันผมก็เลย ลองเอามาต้ม กินดูนะครับผมก็ไปถอนมา2ต้น ทั้งราก ทั้งดอกใบทั้งหมดเลยนะครับถอนมา ล้างต้มใส่กาน้ำร้อน กิน ผมกิน ต้มตอนเย็นนะครับไปกิน ไป1แก้วนะครับเช้าขึ้นมา ผมงงเอ๊ะ ทำไมมันเบามันหายปวด นะครับมันหายปวด ผมก็งงเฮ้ยสมุนไพรตัวนี้มันดีวิเศษ นะครับ ผมก็ ต้ม กินไปเรื่อยจนน้ำหายแดงนะครับ ต้มกินก็กินไปทุกวันนะครับกินกับกาแฟมั่งกินเปล่าๆมั่ง ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ และทุกวันนี้นะครับ ก็ไม่เคยตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้ยังไม่เคยเป็นอีกเลยและยาหมอ ที่ให้มาก็ยังอยู่นะครับ ตอนนี้ก็หายไปประมาณ 3-4 ปีแล้วนะครับ เพราะว่า มันดีแล้วนะครับ ก็ปกติ นะครับใช้ชีวิตประจำวันปกติแล้วก็ ไม่เป็น นะครับ แล้วโรคนี้ มันไม่ได้หายง่ายๆนะครับ ก็มีลุงคนหนึ่งนะครับ แกก็อยู่ ข้างๆบ้านนี่แหละแกก็เป็นต่อมลูกหมาก โตเหมือนกันรักษามา20 กว่าปีนะครับ ไม่หายนะครับ ก็กินยาเริ่มต้น ก็ตั้งแต่ ครึ่งเม็ด เพิ่มมาเป็นเม็ด มาเป็นเม็ดครึ่ง2 เม็ด 3 เม็ด 4 เม็ดจนกระทั่ง เยี่ยวไม่ออกสวน นะครับถือถุงเยี่ยว มา2 ปี นะครับ ในวัยก็ ต้องไป ผ่าตัดนะครับไปผ่าตัด และที่ไปผ่าตัดนี่ก็หมอคนที่ผมไปหานี่แหละครับด้วยนะครับเป็นหมอเฉพาะทางนะครับ ก็ ผ่าตัดออกมาได้ประมาณ3 ปี นะครับประมาณ3 ปีก็กลับมาเป็นอีก นะครับเพราะว่าแกฟ้านออกเนาะ เมื่อเดือน เมษายนนี่เองนะครับแกก็กลับมาเป็นอีก ก็ไปหาหมอหมอก็ให้ยา มากินต่อมลูกหมากแกบอกว่าต่อมลูกหมากโตหมอบอกว่าให้ยามากินนะครับ แต่ กินแกบอกว่าไม่ไหวเพราะว่าแกลุกทั้งคืน นะครับไม่ได้ลุกอะไรนะครับลุกไปเยี่ยวเพราะคนอายุ82แล้วเนาะ มันลำบากการจะเดินจะลุกจะนั่งแกบอกไม่ไหวแล้ว เพราะมันขับเยี่ยวทั้งคืนนะครับยาต่อมลูกหมาก นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็เลย เอา สมุนไพรตัวนี้ มาต้ม ให้แกกินแล้วให้แกหยุดยา ตัวนั้นนะครับที่หมอให้มา แล้วก็ต้มให้แกกินแกก็กิน แล้วทุกวันนี้ ไปถามแกแกบอกว่าดีแล้ว นี่แหละ แล้วถามว่ากินยาตัวที่หมอให้ไม่เคยกิน ก็ยังอยู่นะครับนี่แหละ มันวิเศษจริงๆ นะครับสมุนไพรตัวนี้ ทุกคนน่าจะรู้จักดีนะครับ เป็นสมุนไพรดอกบานไม่รู้โรยป่า นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่หน้าบ้านผมนี่ก็มีนะครับ ดอกบานไม่รู้โรยป่าเดี๋ยวผมจะพา ไปดู นะครับ ว่า ต้น ดอกมันเป็นยังไงนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าสมุนไพรตัวนี้ดีจริงๆนะครับ คิดว่า สมุนไพรตัวนี้จะคิดว่า คลิปนี้ ดี และ ว่าบอกแล้วได้บุญ นะครับก็ ให้กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับนี่ ไปตัวนี้นะครับนี่นะครับถอนทั้งรากทั้งโคน เอาไปต้มนี่ดอกนะครับนี่ดอกนะครับนี่ นะครับ ตอนนี้มันยังเล็กอยู่นะครับผมก็เลยยัง ไม่อยากจะถอนขึ้นมานะครับ ถอนไปเลยต้มทั้งรากทั้งโคน นะครับ รับรองได้ ว่าดีแน่นะครับ ถ้า ท่านใดว่าคลิปนี้ ดีนะครับ น่าบอกต่อก็ กรุณาช่วย กดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตาม คลิปนี้ด้วยนะครับ ครับและ เดี๋ยววันหน้าจะมาแนะนำ อีกนะครับ จะแนะนำ ทีนี้จะเป็น โรคสายตานะครับ ครับวันนี้ก็ขอ สวัสดีนะครับ